อะไรอ่ะ ไม่ไกลจากโรงแรมเดินมานิดเดียวเอง แล้วก็ มาถึงร้านกุ๊กอ๊อด ซึ่งเมื่อวานนี้เราเดินผ่านไปเพื่อที่จะไปกินร้านต้า เหยิน แต่วันนี้ ตั้งใจมากเลยว่าจะต้องมาลองชิมร้านนี้ อันนี้คืออะไรคะ
เคาหยก
อ๋อ
เคาหยกนี้มันคืออะไรครับคือ
ถั่วกับหมูสามชั้นมันเป็นยาจีน
ถั่วกับหมูสามชั้นกับยาจีน
ใช่ทำน้ำด้วยกัน
กินหมดไหม
อยากลอง
ใช่ แต่อยากลอง
กลับเมื่อไหร่ครับ
กับพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าค่ะ เลยต้องรีบกินเลยต้องรีบชิมเพราะ
ถ้ากลับพรุ่งนี้ก็ต้องทานอย่างนี้แล้ว
ใช่
เทออกก็จะได้กลิ่นเครื่องยาก็หอม
จ้ะ
แล้วเวลาเอาไปทำก็คือเอาไปผัด
เปล่าเอาไปอุ่นเฉยๆหมายถึงอันเนี้ยจ้ะก็คืออุ่นแล้วก็กินได้เลยใช่ไหมจ๊ะ
เอาไปอุ่นเฉยๆหรือไง
นี่แหละ แล้วก็ผัดหมี่จานหนึ่ง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
นั่งก่อนนะคะ
สั่งหมี่เบตงผัด น้องที่โรงแรมเขาบอกว่า กุ๊กอ๊อดเคยเป็นเชฟที่โรงแรมมาก่อน โรงแรมสักโรงแรมหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าโรงแรมอะไร แล้วก็แยกตัวออกมาเปิดร้านของตัวเอง เส้นต้องเอาไปคั่วกับแบบนี้ เอาไปคั่วกระทะก่อน มิน่าทำไมเส้นมันหอมกระทะจังเลย วันนี้เรามาเก็บตกหนึ่งเมนูคือเคาหยก ที่เมื่อวานนี้เราไม่ได้ชิม เนื่องจากแค่สั่งอาหารเท่าที่สั่งไปก็แทบจะเอาตัวไม่รอดแล้ว อุ้ยเคาหยกมาแล้วอ่ะ
การทำสบู่เหลวสมุนไพรป้องกันโรคโควิด-19 สำหรับล้างมือและไทยและ
มาแล้วจ้า
เนื้อไก่พันไข่ปลาดุกฟูและ
วันนี้2เมนูพอ
ช่วยเหลือจากการประกอบอาหารไทยด้วยผลิตภัณฑ์ถนอมอาหาร
ผัดหมี่เบตง กับเคาหยกเมนูที่เมื่อวานนี้เราไม่ได้กิน
โภชนาการโรงเรียนบ้านหนองเป็นแกว กิจกรรมส่งเสริมสุขอนามัยโรงเรียนวัดคลองมณีกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพการศึกษาโรงเรียนวัดโรงประจิ
ไม่รู้จะกินไหวหรือเปล่านะเพราะว่าอาหารกลางวันยังรู้สึกว่าปริ่มๆอยู่ตรงคอนี้แต่ว่า
กิจกรรมส่งเสริมการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันโรงเรียนห้วยแคน
เราต้องสู้
14กิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโรงเรียนวัดคลองกระจ่างศรี
เราต้องสู้เป็นคนเรา เกิดมา เป็นคนเราต้องชีวิตต้องสู้เพราะฉะนั้น
กิจกรรมส่งเสริมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนบ้านผาแสงแว่น
ลองจ้ะ
รวมถึงกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นโรงเรียนวัดวังบัวเฉียง ในการนี้ทรงติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างอาคารเรียนพระราชทานของโรงเรียนวัดเปี่ยมประดิษฐ์เป็นอาคาร2ชั้น6ห้องเรียน
ผัดหมี่ร้านนี้ทำให้นึกถึง
ที่สร้างซ่อมแซมอาคารหลังเดิมที่ทรุดโทรมคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2564
ผัดหมี่เหลืองเจ แบบว่าตอนช่วงกินเจอ่ะอันนี้คือรสชาติแบบนี้เลยประมาณนี้
นั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนและโครงการโครงพระราชดำริสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครนายกรวม16
จานนี้เขาก็ใส่ ลูกชิ้น ใส่หมู ใส่ไข่ แล้วก็ใส่ผัก ชิมหมู ชิมหมู หมูอร่อย อีกคำ อีกคำ โอเค เหมือนผัดหมี่เหลืองเจ
เดี๋ยวทางเดี๋ยวทางเดี๋ยวทางเลยเดี๋ยวทาง
เคาหยก มันคือหมู กับอะไรอ่ะ คือ ตัดแล้วมันแตกแบบเนี้ย มันคืออะไรอ่ะ บอกไม่ถูก เหมือนกับมันฝรั่งเลยอ่ะ
อ่ะถามพี่เขา
พี่คะ พี่จ๋า อันนี้มันคืออะไรอะจ๊ะ
จ๋า
หมูกับอะไรอะพี่
ไหนคะ
อันเนี้ย
เผือกจ้ะ
เผือก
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 อ๋อ ก็ยังคิดอยู่ว่ามันเหมือนมันฝรั่ง อ๋อคือเผือก
ไม่ใช่ไม่ใช่เผือก
ก็คือหมูกับเผือก หมูกับเผือกอย่างนี้สลับสลับกัน
ใช่ ใช่สลับกัน ใช่แล้วเผือกก็จะเอามาทอดก่อน
เผือกเอามาทอดก่อน
ใช่
แล้วก็เอามาแปะกับหมูอย่างนี้แล้วก็เอาไปตุ๋น
คือว่าหมูอ่ะ ไม่หมูอ่ะหมูสดๆเนี่ยเรามาต้ม
จ้ะ
แล้วเราไปจิ้มจิ้มแล้วก็เอาไปทอดไปแช่น้ำให้หนังมันนิ่ม
อ๋อจ้ะ
แล้วก็มันก็เรียงไปเสร็จนี้แล้วก็เอาน้ำยาราดแล้วก็ไปนึ่งให้มันนิ่ม
อ๋อ
ขั้นตอนมันเยอะ
กรรมวิธีเยอะเนาะ
ใช่เฉพาะยาเฉพาะเนี่ยก็เครื่องเคียงก็เยอะกว่าเราได้เป็นน้ำเคาหยก
อืม
เพราะแต่ละร้านมันทำไม่เหมือนกันรสชาติก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ อืม
ไก่สับเคาหยกร้านในเบตงเนี่ยร้านเล็กร้านน้อยร้านใหญ่มีหมดแต่ว่าอยู่ที่รสชาติอย่างเดียว
อืม อ๋อ แต่ร้านนี้น้ำอร่อย
ค้าต่างจังหวัดมาเมื่อก่อนมาเลมันไม่เจอโควิดก็
จ้ะ
ไกด์อ่ะที่เป็นมาเลเขาก็เบื่อแล้ว
อืม
นอนแนะนำให้เขาทานเขาอยู่ที่นี่
เปลี่ยนมากินบ้าน
ไม่เขาตอนแรกเขาไม่ทานเขาบอกเขาเห็นเขาก็กลัวแล้ว
ร้านเล็กบ้าง
มีอยู่ครั้งนึงเขาก็ลองทานดูมาทุกครั้งต้องมีเคาหยกมีไก่สับ
อ๋อ จ้ะ อ่า
อืม
เป็นยืนพื้นเลยไกด์เขาพาทัวร์มาลงเนี่ยจะ
อ่า จ้ะ
ต้องมีสามอย่างอ่ะ
จ้ะ
มีไก่สับมีเคาหยก แล้วก็บางทีก็กบบางทีมีมั่งมีมั่งแต่น้ำ
จ้ะ
สามสี่อย่างยืนพื้นเลย
ครับ
จริงๆพี่เขาอยาก
ร้าน พี่เปิดกี่โมงนะฮะพอช่วยบอกอีกที
เปิด 11 โมงค่ะ
ครับ
แล้วก็ถึงประมาณ5 ทุ่ม
ร้านนี้นะครับถ้าใครเดินเที่ยวแล้ว
อืม
ดึกหน่อยอ่ะ
อยู่ใกล้ๆหอนาฬิกาเลย
ที่นี่ ยังมีให้ทานนะครับผมสำหรับที่นี่
กุ๊กออส มีนามบัตรด้วยจ้า
นะครับ
จ้ะ
พิมพ์เข้าไปใน Google ได้
พิมพ์เข้าไปใน Google
ได้ครับ
พิมพ์ Google ชื่อออสก็จะมีชื่อร้านผมอยู่มีรายการอาหาร
กุ๊กออส จ้ะ
ครับ
จ้ะ
เพราะลูกชายผมทำไว้
ครับ
อ๋อขอบคุณจ้ะ
นี่ไงอาหาร
นี่คือ
ร้านกุ๊กออส
ใน ก็มีเหมือนร้านอื่นทำไก่สับที่นี่ก็มีเนี่ยที่เขาทำมีปลา มีหมดเลยปลาเปรี้ยวหวานปลาราดพริก
อืม จ้ะก็คือเมนูอาหารตามสั่งเมนูอาหาร
ใช่
จะทานไหมครับปลาซีอิ๊วเอาน้ำ
จีน
ตรงนี้อ่ะ มันจะมีไก่สองแบบแต่ไม่ได้ใช้ไก่สามสายไก่ฟาร์มนะ
ๆอืม อืม
ถ้าไม่มีไก่เบตงก็ใช้ไก่บ้านเลย
อืม อืม ไก่เบตงกับไก่บ้านต่างกันยังไงครับ
ต่างกันนิดเดียวมันหนึบความเหนียวมันต่างกันเดียวแต่ถ้ามันไก่ฟาร์มไก่สามสายนี่มันจะเละมันจะนิ่ม
อืมอืมอืม
มันจะเยอะแต่ตรงนี้มันไม่มีมันเลยมันจะแห้ง
อืม
จ้ะ
ๆมัน
อ๋
เนื้อมันจะแน่นๆอืม
จะกรอบใช่
อ
เนื้อมันจะแน่น
แต่ว่าไก่
คือผมกินไก่เบตงแล้วผมรู้สึกเหมือนกับว่า ไก่ คือกินแล้วรู้สึกรสชาติเหมือนไก่บ้านผมก็เลยคิดว่าไก่เบตงเขาก็เลี้ยงคล้ายๆไก่บ้านหรือเปล่าหรือว่า
มันคือเขาเลี้ยงแบบธรรมชาตินี่แหละ
อ่า
คือไก่ปล่อย
แต่ว่าไก่ปล่อยแล้วไก่บ้านนี่คือว่าไก่เบตงมันจะเลี้ยงยากกว่าใช้เวลานานกว่า
อ๋อมัน
คือต้นทุนมันสูงเนี่ยเปรียบเนี่ยไก่บ้านกับไก่เบตงที่เปรียบเทียบดูเลยมันจะไม่เหมือนกัน
พี่เคยเห็นไหมพี่เคยเห็นไหม
คือมันคนละสายพันธุ์
ใช่ว่าคือว่าเฉพาะขนที่หนังมันก็ไม่เหมือนแล้วเพราะไก่เบตงนี่ขนเนี่ยรูของขนมันจะใหญ่
อืม อืม
อ๋อเหรอจ๊ะ
เพราะไก่บ้านเนี่ยนี่ไก่บ้านเพราะมันจะมีสองอย่าง
นี่บ้าน
อ่า
ที่จะสั่งจองเขาไว้เลย ช่วงหน้างานจะขายดีมากลูกค้าจะเป็นตัวเลยแต่ว่าราคามันจะสูงกว่าไก่บ้านเพราะโล
โอ้
นี่ไก่เบตง
250ไก่บ้านที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็โล
ไม่ไก่เป็น
หนังกับ
220
นี่ก็จะไม่เหมือนกันแล้ว
อันไหนไก่บ้านอันไหนไก่เบตงอะ
อืม
นี่ไก่บ้านนี่ไก่เบตง
คะ
อ
อ๋อ
ื
ก็เนี่ยดูรูขุมขนตรงนี้มันจะไม่
ม
เออจริงจริงจริงรูขุมขนใหญ่กว่า
เหมือนกัน มาสังเกตนี่มันจะใหญ่กว่าแล้วมันจะหยาบกว่า
ใช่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 จ้ะ
ที่พี่ไปกินที่
ไอ้นี่มันใช่มันเป็น
จ้ะ
อืม
ร้านเล็กๆจริงแต่นี่จะไม่หลอกลูกค้า
อืม
เพราะว่าเขาบอกไก่เบตงก็ไก่เบตงไก่บ้านก็บอก
อืม
อืม
ลูกค้าถามว่าไก่เบตงไหม
เนี่ยไก่บ้าน
จ้ะ
ที่ผมต้มไว้
บอกตรงๆแล้วไก่บ้านเนี่ยไก่บ้าน
อืม
ไก่บ้านที่ต้มเสร็จแล้วนะ
เพราะเราจะให้ลูกค้าเลือกระหว่างไก่บ้านกับไก่เบตง
จ้ะ จ้ะ
อืม
แต่ถ้าคุณกินไก่บ้านมันจะถูกหน่อย
นี่โล250 โล 220ถ้าเป็นไก่ฟาร์มโล180 นี่
อืม
นี่มันจะไม่มันเลย
ไก่บ้านจะแพงกว่าไก่สามสายแกมันจะเย็นหน่อย
ตามู
จ้ะ
ความจะเย็น
ขอบคุณมากค่ะ
สั่งเขาไว้
ได้ครับไงขอบคุณมาก
ถ้ามีให้เอามาเพราะมันแพงก็ไม่เป็นไรเพราะเราไป่ให้ลูกค้า
แม
ต่างจังหวัดเขาได้ทาน
เห็นไหม
ครั้งหน้ามาต้องมาลองกินไก่ที่นี่แล้ว
ไปกันหมดบ้านเลยเหรอ
อันนี้ผักกวางตุ้งเนาะ
ใครมีโอกาสลงไปที่เบตง ลองไปทานร้านนี้ดูนะครับ แล้วจะพบความประทับใจ พบกันคลิปหน้าครับ